สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 26 กันยายน ปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 6 เวลา 19 นาฬิกาสุโขทัย FC จะพบกับเชียงรายยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลาตี 2 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลาตี 2 คิโรนาจะพบเอสปันยอน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลาตี 1 ครึ่งบาเยิร์นมิวนิกจะพบกับแวร์เดอร์เบรเมน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 6 เวลาตี 1:45 สตราส์บูร์กจะพบกับโอลิมปิกมาร์เซย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลาตี 1 ทเวนเต้จะพบฟอร์ทูน่าซิตทาร์ด โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลาตี 2:15 นาทีเบนฟิก้าจะพบกิลเวนเซนเต้ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลาเที่ยงคืนอารันยาสปอร์จะพบกาลาตาสไล โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลาตี 1:45 OH เลเวนจะพบอันเดอร์เลช โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 4 เวลา 22 นาฬิกา 35 นาทีอัลฮาเซมจะพบอัลอาลี ดามา FC จะพบอัลอิติฟัก และเวลาตี 1 อัลอิติฮัดจะพบกับอัลนาเซอร์ โปรแกรมฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลาตี 1 ครึ่งมิลานเดสจะพบซาราโกซา โปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 5 เวลาตี 1 ครึ่งคาตันซาโรจะพบยูเวสตาเบีย และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 7 เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีดัมสตัดจะพบดินาโมเดรสเดน และชาเก้ 04 จะพบกรอยเทอร์เฟิร์กนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ